ไม่น่าห่วงออกเลย
เอาคนละเรื่องไปแล้วแม่มาละสิ
โอ้ยไม่มาเลยสิ
ไปยัง
อืม
เออ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง feedback ละครเรา
ถามใครก่อนนะถามถามใครก่อน
คุณรณจักรเป็นไงบ้าง feedback
ถามอุ้มก่อน
ถามอุ้มก่อน
ดีใจค่ะ เพราะว่าคือตอนแรกอ่ะพวกหนูอะท้าเขาที่แบบว่ายอด X ขอ ห้าหมื่น แต่พวกเขาแบบทำให้ตอนแรกแบบ สี่แสนเออแล้วก็เหมือนแบบ Netflix ก็ขึ้นอันดับหนึ่ง
นี่
ก็แบบดีใจ
อันนี้แค่เล่าให้ฟังใช่ไหม
แค่เล่าให้ฟังไม่ไม่ได้ขิงไม่ได้อะไร
อ๋อไม่ได้ขิง
ไม่ได้อวดไม่ได้อวด
ให้ความรู้
เฮ้ยแล้วก็ขึ้นเทรนอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ขึ้นเทรนอันดับหนึ่งค่ะ ก็ดีใจมาก
ตอนแรกกดดันไหมอะคะ
ๆ กดดันค่ะ
กดดันครับกดดันแล้วก็ลุ้นมากๆเลยครับผมเพราะว่าทุกคนก็เห็นแบบว่าลออจันทร์แล้วก็ขนไทยคือผลกระแสคือดีมากๆเลยครับผมแล้วเราก็อยากให้คนดูชอบใจพิสุทธิ์ด้วย แล้วพวกเราทุกๆคนคือดีใจจริง ๆ เลยครับผม
ใช่
ครับ
เมื่อวานก็เพิ่งออกมาหนึ่งเว็บ
มาตัวครับใช่เปิดตัว
เปิดตัว
แม่ขอเทคนิคไปเลย
เปิดปั๊บโดนชนปั๊บเลย
โฆษณาเข้าจริงเหรอ
เออ
ชนปุ๊บเข้าโฆษณาเลย แต่ว่าเป็นการเป็นการแบบว่าเปิดตัวละครหลายตัวเหมือนกันเมื่อวานเมื่อวานมีแอนนี่มีผมด้วย
ใช่
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีพี่อัมอีกในอี
ใช่
พี สามเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเป็นการแบบว่าเบิกตัวหลาย
ใช่ครับ
ๆ ตัวละครก่อน แล้วหลังจากนี้ปมน่าจะเดินเรื่องกันอย่างสนุกสนาน
ใช่ครับ
แสดงว่าความเข้มข้นกำลังจะมาใน อี พี ไหน
ใช่ผมว่าเริ่มเริ่มตั้งแต่คืนนี้แล้วครับ
อี พี
แล้วเดี๋ยวคืนนี้น่าจะเข้มข้นสุดๆเลยเพราะว่าพี่อัมมาแล้วก็
จริงๆเข้มข้นตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ไปย้อนดูได้
ฉากเปิดคือพระพระเอกเอาปืนจ่อนางเอกครับผมคือแบบว่ารักกันมากๆครับ
เออมีคนตายสองคนแล้ว อี พี แรก
ก็คือที่มาก็คือรักจนตาย
รักจนตาย
เออหลังจากนี้ไปมันจะพีคแค่ไหนหรือว่ามันจะต้องยังไงบ้าง
ก็หลังจากนี้จะเป็นเรื่องที่แบบเดี๋ยวจะพาน้องมาโรงเรียน แล้วตอนเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ว่าถ้าในคืนเนี้ยเหมือนตัวหนูพุกอ่ะเขาจะโกหกว่าเขาไม่ใช่หนูพุก แล้ววันคืนนี้มันจะมีการโป๊ะแตกใดๆ แล้วเขาก็จะแบบเริ่มเดินเกมจีบ
เออแต่ว่าคุณรณจักรเขาก็รักฝังใจไงตั้งแต่เด็กไงใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ตอนนี้มันยังมีความเข้าใจผิดอยู่
เออ
ซึ่งทุกคนบอกว่ารณจักรเนี่ยคะแนนติดลบล้านพันล้านตอนนี้ผมต้องขอโอกาสให้รณจักรนิดนึงนะฮะ
เออทำไมทำไม เออ
พอทุกอย่างมันลงตัวรณจักรก็จะจีบหนูพุกไปเรื่อยๆ
เออ มันจะคลั่งมันจะคลั่งรักเข้าพี่ๆเขาไหม ที่ผ่านมา
ต้องโอ้โหต้องต้องเท่าสิครับผมลูกชายรณพีสู้ต้องต้องสู้ครับจริงๆมากกว่าก็ได้เลยนะครับมีมีใครกระซิบมาว่า
เออ เออ
มีพาย
ทำไม
มากกว่าเมื่อ
กระซิบ
ทำไมอุ้มต้องกระซิบอ่ะ
กี้ฮะ
เออ
อยากจะให้เขาอวดบ้าง
เออ
แค่ฉากหมุนตัวแค่นั้นน่าจะอวดแค่ฉากนั้นเหรอ
ว่าแบบ
เนาะ
เออ
เออแล้วอย่างจ๊อบล่ะวันนี้เราจะมาเต็มๆมันหรือว่าแค่แวบไปหรือว่า
ครับ เอ่อน่าจะน่าจะมามาหยอดเยอะอยู่ครับวันนี้วลีเด็ดของครูแจ็คก็จะได้พูดวันนี้
อ๋อ ใช่ใช่อ๋อ
ใช่ใช่ กาแฟอะไรนะ
กินกาแฟบ่อยๆเริ่ม
ติดใจ
กินกาแฟบ่อยๆเริ่มติดยา
เราเริ่มจะติดแล้วนะ
ของตัวเองแท้ๆเลย
ลองลองพูดลอง
กินก กาแฟบ่อย
กินกาแฟทุกวันเราเริ่มติดแล้วนะ
ติดกาแฟเหรอ
ติดใจคนชงอ่ะ
ๆเนี่ย เขามาหยอดอย่างเงี้ยเราสู้เขาไหวเหรอ
โอ้ของผมนี่แบบว่า
เขาก็มีวลีเด็ด
เอาเหรอ
ของผมอะไรนะ
โทรศัพท์อะโทรศัพท์
พี่ไม่ได้อยากให้หลงกล พี่อยากให้หลงรัก
เฮ้ยตายแล้ว
ไปไง
มันรู้สึกยังไงเนี่ยผู้ชายรุมจีบสองคนเนี่ยงงมาก
ก็สวยอยู่
โอ้
ลืมเลย
มูนิก มูนิกมูนิก
ชอบเลยดีเลย
ลืมเลย
มูนิกเออเออ
เอออุ้มอุ้มหันหลังสัมภาษณ์ไปเลยก็ได้
ใครหล่อสุดในกอง
ใครหล่อสุดในกอง
ปาปังค่ะ
ฮะ
น้องปาปัง
โอ้
น้องจิ๋วปาปัง
คือ
สู้ไม่ไหว
สองคนไม่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยปาปังเท่านั้น
สุดท้ายแล้วก่อนจะถึง Sport Day เนี่ยไอ้ของเราเตรียมตัวขนาดไหนทีมเราอ่ะ
สีเราสี
โอ้ย
สีเรา
เรา
วลีเราเมื่อวานอะไรนะแค่เรา
มีหลายวลีจังเลยลูก
ใช่คือของของของเราอ่ะแค่นอนให้พอก็ชนะอยู่แล้ว
เออ
เป็นไง
แค่
ไม่พอ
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 เพราะว่าจ๊อบเคยบอกว่าทีมเราไม่ต้องลงเพราะว่าใช้เด็กลง
ใช้เด็กลง ส่งเด็กใหม่
เด็กพลังเยอะครับเด็กพลัง
เออ
ใช
เอาจริ่ งๆเตรียมตัวขนาดไหนกีฬาเราที่อยากจะเล่นคือเล่นอะไร
จริงๆเรามีนักฟุตบอลตรงนี้เลยครับผม
ครับผม
แต่แต่ในนั้นไม่มีกีฬาฟุตบอล
แล้วผมก็
เรามีนักฟุตบอล
มีนักว่ายน้ำซึ่งก็ไม่มีกีฬา
นักว่ายน้ำ
ก็ไม่มีกีฬาว่ายน้ำ
ว่ายน้ำด้วย
เออ
เออ
แล้วก็
แต่แบมก็อยากเล่นชักเขยอ
เยอะ
ตอนจ๊อบก็จะเล่นชักเขยอด้วย
ได้ได้ได้กล้ามกล้ามขาอะไรแบบนี้เราได้ใช้ได้อยู่
เออนี่ไงอาฝากแฟนๆว่าทีมเราจะขิงชนะอีกสี่ทีมยังไงบ้างกีฬา
อืม
ยากแล้ว
ยากแล้วขิงเหรอ
โห ทีมเราอาจจะไม่ได้เน้นชนะ เน้นเฮฮาค่ะ
มินิฮาใช่
เข้าร่วมเหรอ
เน้นเข้าร่วมไม่เข้า
ไม่เอา
ไม่เน้นเข้ารอบ
รอบ
ไม่เข้ารอบด้วย
ไม่เข้ารอบเน้นเข้าร่วม
เออ
<laughs> แต่พวกเราเต็มที่พวกเราเต็มที่มากค่ะ
ที่เต็ม
อยากให้ฝากละครเป็นแฟนด้วย
ก็ ฝากด้วยนะคะสำหรับใจพิสุทธิ์ตอนนี้ก็เอ่อฉายไปแล้วสอง อี พี ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามไปจนถึงตอนจบ แล้วก็ฝากติดตามทั้งทุกๆเรื่องในเทวพรหมเลยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอา